เทศบาลซอยเจ็ดชุมชนตลาดสดเทศบาลนะก็อยู่ตลาดสด เทศบาลอู่ทองนะครับ ตรงนี้มี ร้านอรวรรณ จำหน่ายสลากกินแบ่ง เฮงรับหกสิบสองล้าน สองชาวสุพรรณบุรีถูกรางวัลที่หนึ่งพ่วงวิเศษสุดฮือฮา สองชาวสุพรรณคว้ารางวัลหวยก้อนโตยอดสูงรวมหกสิบสองล้านบาท โดยรายแรกหนุ่มใหญ่สุดเฮง อืม นี่ครับ สุดเฮงนางราตรีแก้วสะแสน ชาวอู่ทองสุพรรณบุรี ชาวอู่ทองเช่นกันถูกรางวัลที่หนึ่ง อ๋อซื้อจากร้านนี้ครับ นี่ก็อีกตำนานของชาวอู่ทองนะครับ มีการประกาศ เสร็จสรรพนะครับ เป็นการันตีคุณภาพว่าซื้อแล้วถูกรางวัลที่หนึ่ง เดินอยู่ที่ถนนท้าวอู่ทองครับ กลางเมืองอู่ทองเลย